สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับผม งานใหญ่จัดใหญ่จัดหนักครับ สูบสระ เป็นสระชุมชนนะครับ ทางทีมงานชุมชนของเรานะครับ ทีมงานผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับ สูบปลานะครับ สูบสระใหญ่เลยนะครับเนี่ย สูบเพื่อนำปลาไปขายนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ขายจากปลาเนี่ยไปสร้างเมรุนะครับผม ตอนนี้ช่วงนี้ชุมชนของเราก็จะมีการสร้างเมรุใหม่อยู่นะครับ เมรุเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วก็เลยหาวิธีหาเงินนะครับ มาช่วยเพิ่มเติมนะครับ ในเงินที่เราได้เก็บไปแล้วทางชาวบ้านนะครับ หลังคาละ 1,000 คะแนนนะครับ ก็หาเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คือสูบสระใหญ่เลย สูบตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม เพิ่งลดไปนิดเดียวเองนะครับ รถไถมีหนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คันนะครับผม สระใหญ่นะฮะ สระนี้ โอ้โห มันไม่ใช่ว่าจะเกือบ 100 ไร่บ่นี่ ไม่ถึง น่าจะ 50 30 ไร่นะฮะเนี่ย สูบไปแล้ว มีแต่รถครับ ทีมงานไปไหนหมดนะ ไปดูทีมงานสูบปลาครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
นี่มีอีกหนึ่งเซียนครับผม เมื่อวานก็ไปสูบแล้วหนึ่งสระเนาะ ได้เต็มคล่อง ได้เต็มถังเลยนะครับ ไปแล้วเมื่อวาน ทั้งปลาดุกปลาผสมผสานครับ อันนี้ก็สูบน้ำเข้าไปพักไว้ที่สระเลยครับผม สระไว้เสียดายน้ำ สูบใส่นี่ด้วยนะครับ สูบใส่สระด้วย ตาน้อยครับ เซียนปลาวังทะลุอยู่แล้วครับ นี่ฮะ ทีมงานกินข้าวอยู่ฮะ ทีมงานยังกินข้าวอยู่ครับตอนนี้ กินข้าวเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงช่วงบ่าย 3 โมงนะฮะ กินข้าวเที่ยงบ่าย 3 โมงฮะ สวัสดีทีมงานครับ สวัสดีครับผม ครับ นี่ทีมงานของเรา ทีมงานเข้มแข็ง <laughs> สระนี้ประมาณ 40-50 ไร่ สระใหญ่ครับ สระใหญ่ ตอนนี้ทีมงานกำลังทานข้าวอยู่นะ โดยท่านผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชนของเราครับ ทานก่อน เมื่อคืนนอนนี่บ่
คืนนอนนี่
นอนนี่เนาะ
ถึง 6 ทุ่ม
ถึง 6 ทุ่มครับ ดับเครื่อง
ครับ ครับ มีสาวๆ มาด้วย
ป๊าด นี่ครับผม ต้มปลา ต้มปลาเหลืองๆ แซ่บๆ อันนี้ก็ก้อยปลา อันนี้เครื่องเคียงครับผม พริกสดๆ ผู้ช่วย ท่านผู้ช่วยกิน อันนี้อ่อมหนูบอกแกงหนู
ไปหลายเลย
ในแกงหนู
เดี๋ยวพักเครื่องประมาณ 5 โมง
แกง
5 โมงก็
ม้วนไป รถตะโกน
เดี๋ยวเราจวดกับเขา
เด็กนายอยู่เลย มันลงทุนมาก็ว่ารถ ช่วยแล้วก็ไอ้
เออ ธรรมดาก็เสร็จแล้ว เฮ้ย แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งทีหลัง บัดดิบเรา เออ มา
ก้อยปลา ก้อยปลา
เสร็จเนาะ
เครื่องนอกก็ค่าใช้จ่ายมันน่าถือ
เอ๊ะ ตรงกัวเนี่ย
ครับ จงตำนาน
ดัลกัว
ครับ ตำนาน คุณบากโลนั่นแหละ
สาแก๊ส สู้หรือบ่สาแก๊ส
แต่ผมว่าค่อยๆ สูบค่อยลงสิ มัน
ไปมา
ปลามัน
ไปมา ถ้าสูบที่ตรงข้างนี่
มันคือเครื่องใหญ่เลย ลงบัดเดียวนี่
เจ้า
ไปในท่อหลายเลย ไปในท่อหลายเลย
ท่อใหญ่บ่แม่นค่อยๆ เลย ไปในท่อ
เบ็ดกอใหญ่ โอ้ แต่แม่ผู้บิ ซอต้มเบ็ด
อันนี้นี่ผมนึกว่า
ก็สังกลาง
เอาขึ้นไปขาย
แห้งสังกลาง ซอต้ม
บอกไป
แต่หิวแต่เป็นตาจ่านะ จ่าไปใช้แบบ
ของเราลูกอาจจะหิว
เนาะลุงเลยเนาะ
จ่าแต่ปุ๊บ ทอดแล้ว
ค่อยสูบค่อยจับไปเรื่อยๆ
จียิกบิบปุ๊บเท่าไหร่
ฝากไปใส่บ่แม่นดำหน้า
ปลาเลย
บอกอีกเลยเด้ หน่อยหน่อย
ปลาแดกบอง
ลุง บ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้ว
ปลาแดกบอง
สามมื้อแล้ว
โอ้ ทีมงานบวชข้าว อยู่ในทีมงานบวชข้าว
ผู้หนึ่งหุงข้าว
ไปกินข้าวสามมื้อเลยได้นี่
ลักของเขาไปไว้เถียงเถียงเนาะ เอาหน่อยเป็นคนหุงข้าวไว้ ย่างปลาข้อไว้ไว้แต่เต็ม
บรรยากาศธรรมชาติครับ ทุ่งบ้านเรานะครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยฮะ มีอากาศเย็นสบายครับ มีลมแรง อยู่ที่บ้านไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ ที่ทุ่งต้องมีลมฮะ
พอดีแหละ ช่วงเราพอดี
พยางบังไว้ฮะ กันลมนะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับนี่ท่านผู้ใหญ่ ถึง 3 วันไหมฮะ
2-3 วัน
ประมาณ 2-3 วันนะ เป็นบึงใหญ่ มันเป็นสระลอกใหญ่เนาะ สระใหญ่ด้วยนะครับผม แล้วก็น้ำยังเต็มอยู่
ปลาเหลือหลายด้วย
ครับ รายได้ทั้งหมดที่เราจำหน่ายปลานะครับ ก็จะนำไปสมทบทุนสร้างเมรุนะครับ ที่หมู่บ้านช้างของเรานะครับ
วัดนี้จะจุกว่าหน้ากับพื้นใช่ปะ
ก็กินอยู่ทุ่งกินยังไงก็อร่อยนะ
อยู่นี่มัน
กินจังไดก็แซ่บ บ่ได้อยู่ทุ่ง
กินเลย
แล้วนะ อบต. นะกินนะ
ตำน้ำเจ็บบ่ว่าเมื่อกี้เนาะ
เราชุ่มบ่ นายลองแกงหนู
ใช่ ใช่ เป็นทำ
ถึง 4 โมง
หนูครับ
แต่มันอยู่ถึง 4 โมงบ่ มันต้องกินเราอยู่ใส่เรา
ค่ายศีลธรรมเขาไปนั่งสมาธิ ออกจากค่ายนั่งสมาธิก็กินเหล้าต่อ
น่ากิ้งเนาะไหน
หมูไปอยู่นะ
ปกติก็น่ากิ้ง
แกงหนูแซ่บไปดีนะลุงเนาะ แกงหนูก็แซ่บไปดีเลย
ได้แกง
พ่อเสก พ่อเสกแกง
แซ่บอยู่
บัวเนาะไอ้บัวน่ะบัวได้บ่
เนี่ย
แกงหนูต้มหนูแกงหนู
โอ้ไม่ได้ปล่อยดอกไปข้าวเดียว
สายบัวครับสายบัวก็นี่เลย นี่
ปล่อยบ้านมาแล้ว
บัวสระนี่เลยครับ สูบน้ำบึงใหญ่นะครับมาใส่สระสต็อกสระนี้ไว้แล้วครับส่วนน้านายก็ สูบจากนู่น ไปใส่นู่นอีกนะครับนาอยู่ไกล ปีหน้าจะทำตัวนี้แหละ ปีหน้าจะทำตัวนี้แหละไม่ทำนู่นหรอก สูบน้ำไกล
ปลามันแบบมันหลายอย่างบัดนี้มันก็กินยังบ่ทัน ที่สิกินหยัง
คือลงไปลงปอนลงปอนนั่นแหละเกิดมา
เปลี่ยน
เป็นลุงกันด้วยอันนี้มันเอาซอย กับขั้วช่างต้อง
มก นี่เป็น ขนำนะเถียงนา เถียงนาของลุงนะลุงพัด
ไปแล้วแต่เขาไม่ได้ไปนะเขาว่าไปใช้คือบ่เห็นหน้าเห็นตาก่อนเนาะ
เครื่องปรุงอะไรมีเรียบร้อยครับตรงนี้
ติด อยู่กับที่
ลุงก็มานอนอยู่นี่ประจำ
นอนประจำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอันนี้ก็ดูเครื่องให้ผมเลยเด้อ
ก็อยู่นี่แหละเป็นไรหรอก
ดับตอนไหนก็ให้มันดับยังไงเอาน้ำมันไว้อยู่
ถ้ามันหมดน้ำมันมันก็ดับเองแหละ
นี่ ไป นี่สระนี้เดี๋ยวร้อนๆหน่อยจะมันว่ายอยู่นี่แหละ
โอ้ลึกเลย
ลึกฮะ น้ำใสน้ำ เย็นด้วยนะครับ
ท่วมช้างนี่สระนี่นี่
ส้วมช้างบอก
ท่วมช้างเลยขึ้นมาได้ด้วยนี่มันพันตรงนี้นี่
อันนี้ก็ขุดนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับมาฝั่งนี้อันนี้ไปนู่น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับในช่วงที่น้ำมันแห้งแล้วนะครับ ว่าทีมงาน จะได้ปลาสักกี่ตันครับผม แต่ว่าตันนะครับเพราะว่าปลาใหญ่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเดี๋ยวนายจะมาเก็บคลิป การจับปลาลงจับปลาที่บึงใหญ่นะครับ
ได้เนาะ เรื่องเดียวกันว่า
ว่าจะ
เก็บดำเก็บมันเก็บอยู่
ได้เยอะขนาดไหนนะครับ
นำไปนำลูกตาเราเล่นๆนำไปนำลูกเก็บถูกต้อง
กินแล้วก็นั่งตากแดดนะครับพี่น้อง มันหนาว นั่งตากแดดแล้ว
อันนี้มัน
กินก่อยป้าอีกว่ะ
เอา
ไป
มันกิน มันขั้นมันคล่ำมันแผ่มดแดง กำลังซุปกันละตอนแซดว่ากี่แซดแล้วบ่
เส้นไหนที่ อันนึงเอกเรื่องรูปไอ้โดนไอ้ขึ้นนี่นี่นี่
สาได้ก็
นี่รูปใส่นี่ขึ้นนี่
สูบนะฮะ
ตาประมาณนี้
ตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันแล้วก็เริ่มพักกันนะนั่งพักก่อน เดี๋ยวก็พักเครื่องกันอีกสักครู่ก็พักเครื่องนะครับ เนี่ยสบายเลย มีที่ล้างจงล้างจานเรียบร้อย เอา ตกน้ำนะบัดนี้ ว้า <laughs> ก็เหรอ ถึง 25 <laughs> อันนี้กันบรรยากาศเอาลุง อากาศเย็นๆ สบายๆ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ กับการสูบบึงครั้งนี้นะครับ เป็นบึงใหญ่นะครับ สระใหญ่ สระลอกใหญ่ บึงประภานะครับ เรียกว่าบึงประภานะครับ ประมาณ 40 ไร่ได้อยู่ครับ 40-50 ไร่ได้อยู่ ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นในช่วงที่น้ำมันลดแล้วนะครับ ในช่วงที่เขาได้จับปลานะครับ ว่าจะเป็นยังไง ปลาเล็กปลาใหญ่จะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปของน้านายนะครับ ผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะได้แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวน้านายไปที่เครื่องสูบน้านายก่อน สูบ เนี่ย ลุงก็สูบใส่สระลุง ส่วนน้านายก็ต่อจากสระลุง ลงไปในนาแปลงนี้ครับ แปลงข้างบน น้านายทำนาปรังอยู่แปลงล่างนู่น ใกล้ๆ กับรถทางดำครับผม แต่ทีนี้มีปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละ <laughs> น้ำไม่พอใช้ น้ำไม่พอที่จะสูบขึ้นไปใส่นาข้าวได้ครับผม ก็เลยใช้วิธีนี้เลยครับผม สูบมาฝั่งนี้ให้เต็ม สูบฝั่งนี้ให้เต็ม แล้วก็ค่อยเอาเครื่องสูบไปสูบฝั่งนู้นต่อนะ ก็กว่าจะเต็มก็น่าจะ โอ้ย หลายวันอยู่ 2-3 วันก็เต็มนะ เดี๋ยวน้านายก็จะทำให้มันเป็นร่องเป็นร่องนะครับ แล้วไปสูบตรงนู้นเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนครับผม กับบึงใหญ่ครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้สูบนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ นี่ตั้งแต่ลอกเนี่ยยังไม่เคยสูบมาก่อนเลย ประมาณ 20 ปีนะฮะ ถึงไหม 20 15 ปีประมาณนี้ครับ 15 ปีเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณนะครับ ประมาณ ไม่เคยสูบมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามกันนะครับ ฝากติดตามครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น้านายขออนุญาตนะครับ ไปดูทางนู้นก่อนนะครับผม ตอนนี้หนูเยอะมากเลยครับ หนูที่อยู่ริมนาเยอะมาก แล้วน้ำมันลดแล้วนะครับ หนูก็เริ่มกินต้นข้าวแล้วตอนนี้ โอ้ กัดกินต้นข้าวเยอะเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย